ยินดีต้อนรับสู่ความมหัศจรรย์ค้นหาความลับของจักรวาล ว่าแล้วเรามาเริ่มการผจญภัยกันเลย
เกลอ มีสัตว์ชนิดหนึ่งที่เหมือนจะถูกสร้างมาเพื่อท้าทายกฎธรรมชาติ มันไม่แก่ลง มีแผลก็กลับคืนสภาพเดิม ถูกตัดแขนขา มันก็งอกใหม่อย่างใจเย็น มันคือไบปอด หรือ Axolotl สัตว์น้ำหน้าตายิ้มตลอดเวลา เหมือนมีความสุขกับชีวิตไม่มีที่สิ้นสุด นักวิทยาศาสตร์พบว่ามันสามารถงอกแขน ขา หัวใจ กระดูกสันหลัง และศูนย์ของสมองกลับขึ้นมาได้ โดยไม่ทิ้งแผลเป็นสักนิด เหมือนเวลาไม่มีผลกับมัน บางตัวอยู่ได้เกิน 25 ปี แต่ยังหน้าตาเหมือนวัยรุ่นไม่เปลี่ยน ไม่เคยโตเต็มวัย เหมือนตั้งใจติดอยู่ในช่วงที่ดีที่สุดของชีวิต มีตำนานเล่าว่ามันคือเทพแอซเท็กที่กลายร่างหลบหนีโชคชะตา และพยายามมีชีวิตอยู่ต่อไปเรื่อยๆ ราวกับกำลังรออะไรบางอย่าง หากมนุษย์ค้นพบความลับในร่างของมัน เราอาจซ่อมแซมอวัยวะได้เหมือนมัน อาจไม่มีใครต้องกลัวการสูญเสียอีกต่อไป คำถามคือ เมื่อถึงวันที่เรารักษาทุกบาดแผลได้ เราจะยังรู้สึกว่าชีวิตมีคุณค่าเหมือนเดิมไหม เพราะบางครั้งการที่เราเจ็บปวด ก็เพื่อให้รู้ว่าเรายังมีชีวิตอยู่ ไว้ผมเล่าให้ฟังต่อ ว่าทำไมมันถึงถูกเรียกว่า สัตว์ที่ไม่ยอมเติบโตจนถึงวันสุดท้าย
ไปก่อนนะ เจอกันตอนต่อไปนะครับ